สำหรับสถานที่แรกในวันนี้ที่เราจะไปเที่ยวกันคือ หอคำแก้วครับผม ค่าเข้าคนเท่าไหร่ครับ
คนละ40
มันหนีจากมือบ่ได้ย้อนมันขาดตัวใหญ่
อันนี้มันได้เท่าไหร่อ่ะ
สำหรับค่าเข้าหอคำแก้วคนละ 10,000 กีบนะครับ โอ้ยนี่ครับมายืนอยู่จุดนี้ ช่างสวยงามเหลือเกิน ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ หอคำแก้ว ที่เวียงจันทน์นะครับ งดงามมากนะครับ ศิลปะการสร้างก็คล้ายๆของไทยเลย เสียดายจังครับด้านในนี่ห้ามถ่ายรูป สำหรับที่นี่นะครับในหอคำแก้วข้างในนี้จะเป็น ของเก่านะครับ เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับสำหรับข้างใน การเข้าไปต้อง แต่งกายสุภาพครับ นุ่งสิ้นสินลาวสินลาว เดี๋ยวไปดูข้างในครับ แต่กล้องเข้าไม่ได้นะครับ ข้างในห้ามถ่ายรูปก็เก็บบรรยากาศรอบๆมาฝากกันแล้วกันนะครับ อีกหนึ่งสถานที่ครับ วัดศรีสะเกษจะอยู่ตรงข้ามกับหอคำแก้วนั่นเองนะครับ เดินข้ามถนนมาแค่นั้นเองครับ
พี่ตังปนฮอนพี่
ตอนเด็กมีตั๋วนะครับ คนเท่าไหร่ครับ 10,000 กีบ 10,000 กีบ พระสะดุ้งหมด ล้อเล่นครับล้อเล่น 20,000
20,000ก็ถูกแล้วไง
วัดศรีสะเกษนะครับ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ ค่าเข้าคนละ
ถูกไหม
10,000 กีบ การเข้าชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เช่นเคยครับต้องนุ่งสิ้นครับผม ตอนนี้เราอยู่วัด ศรีสะเกษนะครับ
Okay.
นี้จะพา ชม รอบๆวัดก่อนนะครับ ของวัดศรีสะเกษ สำหรับวัดศรีสะเกษภายในวิหารก็ห้ามถ่ายรูปเช่นกันนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปวัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี่ครับพระธาตุสวยงามมากครับสะท้อนแดดนะครับสะท้อนพระอาทิตย์ส่องมาทางนี้ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกัน ค่าเข้าคนละ10,000 กีบนะครับเป็นเงินไทยก็40 บาท วัดพระธาตุหลวง เวียงจันทน์ สถานที่สุดท้ายของวันนี้ที่เราจะไปก็คือประตูไซ ตอนนี้เราอยู่ที่ ประตูไซสปป.ลาวครับเวียงจันทน์